สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหวยเด็ดเลขดังครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะ พาพี่น้องมาขอหวยลาวครับผม งวดวันที่ 7 วันจันทร์เนาะ ลมแฮงหลายครับพี่น้อง ยังลมมาหนาวอีกอยู่นะ ก็สิมีแต่เสียงลมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ ครับ ได้ยินแต่เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงครับผม ยังสิกลับมาหนาวอีกอยู่
หนาวแฮง
ขอเลขลาวเด้อพ่อใหญ่ ขอเลขท้ายสามโตตรงๆ เด้องวดนี้พ่อใหญ่เอ้ย เลขลาววันที่ 7 นี่
เอาเลย
หวยลาวพัฒนานี่ล่ะ ให้ลูกหลานสามโตโลดงวดนี้บัดนี้ จังว่าติล่ะ เทียนเฮาสิติดบ่ล่ะ
ลมแฮง
งวดก่อนนี่เกือบได้สามโตพี่น้องเอ้ย แปลบ่ได้ เลขอยู่ผิดที่ เข้าเบิดคู่โต เลขพ่อใหญ่เพิ่นให้ แต่ว่าหั่นสลับที่กันพี่น้อง ลมแต่ละ เอาเทียนกับไฟออกมานำบ่
บ่
ไฟตัวมันบ่อันนั้น
มันกรอบนะ
เอาใส่ไปในนั้นนะ
ลมพี่น้อง
เออ พ่อใหญ่ขอสามตัวงามๆ เด้อ ให้แปลง่ายๆ เด้อ ลูกหลาน
พึ่งลมเด้อ พ่อใหญ่เฮ็ดให้พึ่งลมมาเด้อ
ลูกหลานก็เอาอันน้ำแดงน้ำมะพร้าวมาให้เด้อมื้อนี้
พ่อใหญ่ เขียนให้ลูกหลานงามๆ เด้อพ่อใหญ่เอ้ย เขียนให้เป็นโตงามๆ สิแปลง่ายๆ เอาคือบ่นั่นล่ะ
มันล้มจังซี่แหล้ว เสียเลยสะ
เอาออกซะก่อน รับเอาขี้ออกซะก่อน
ลมแฮง
ลมมันแรง
มันก็อยู่นิ่งเลย
ลมแฮงโพด อ้าว พ่อใหญ่บาดนี้เขียนให้ลูกหลานงามๆ โลด เอาลูกหลานแปลง่ายๆเด้อพ่อใหญ่งวดนี้เข้าสามตัวตรงโลดหวยลาวพัฒนา เป็นโตละบอกเด้อเลขหยังน้อเอาแบบชัดๆโลดเด้อปู่เลขหยังน้อเลขหยังเลขหยังน้อนี่น้อเออเป็นเลขหยังน้อเนาะคือเป็นรูปสามเหลี่ยมจั่งซี้เนาะเลขหยัง
เลขสี่
ฮะ
เลขสี่
เลขสี่บ่เลขสี่บ่ปู่อยู่แล้วก็เนาะ
แล้วก็
แม่นบ่
เลขสี่คือเที่ยวนั่นนะ
แม่นแล้วเนาะ
อืม
ออกเด้อปู่บ่หลุดแล้วแม่นบ่
จอจานนั่นเด้
ฮะ
จอจานนั่นล่ะ
จอจานเลขสี่บ่พ่อใหญ่
ลมพัด
โอ้ยลมแรงหลาย
ลมแรงหลาย
เลขสี่บ่
เลขสี่นี่
อ่า มาให้พี่น้องมาแปลเอาบาดนี้
เออเออ นี่ก็เออนี่เอานี่ออกนี่
ให้ลูกหลานแปลได้สามโตเด้อพ่อใหญ่งวดนี้อ้าวบาดนี้
มาเบิ่งนำกันเขียนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ตัวที่สองเขียนงามๆโลดเด
เขียน้งามๆตัวใหญ่เลย
อพ่อใหญ่จั่งสิแปลได้ง่ายๆลูกหลานก็ได้ลมบ่พัดแรงเลยพัดแรงหลาย
ลมพัดเทียนที่แห้งหลาย
เลขหยังน้อ เห็นอยู่บ่ บ่เห็น หลุดแล้วตัว เห็นบ่
หลุดแล้ว ทับหม่องเก่า
เลขหยัง เลข 6
ทับหม่องเก่า
เลข 9 บ่เนาะ
เลขหยังล่ะจังซี้
ฮะ เลขหยังน้อนี่เนาะ โอ้ เลข 6 คักๆ เนี่ยเนาะ
46
เลข 6 อ้าว พ่อใหญ่อีกตัวหนึ่งเด้อบาดนี้ จะชัดโลดตัวนี้ ให้ลูกหลานได้สามโตโลดเด้องวดนี้ ขอเลขท้ายสามโตเด้อพ่อใหญ่ งวดนี้ให้เข้าทั้งสามโตโลด หยุดแล้วเลขอิหยังเนาะ ฮะ เลขหยังเนาะปู่ ลูกหลานก็แปลยากแต่บัดนี้ หยุดแล้วเด้
หยุดแล้วบ่
เออ บ่ติงเลย เลข 1 บ่จังซี้
จักแล้ว ยาไว้แน่
เลข
เทียนมันใหญ่
เทียนใหญ่โพด
บ่ใส่เทียนใหญ่ใส่ก็บ่ดีติล่ะ
เลขหยังล่ะ เลข 1 บ่ 1 เข้า 1 คือตัวใหญ่แท้พ่อใหญ่ เลข 1 บ่ เลข 1 บ่
เอาเลข 1
ทางนี้เลข 1 เนาะ
เลข 1 ตัว แต่ตัวที่เขียนหน่อยๆ นั่นเป็น 1 เนาะ
แบตคืออ่อน เอามาแปลนำกันครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวพลิกด้านกันเด้อครับเด้อ พลิกหาลายก่อนครับนี่ ตัวนี้เลขหยังนี่ เลขหยัง เลข 9 บ่ หรือเลขหยัง
462
แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลข 6 บ่ จังซี้บ่ จังซี้บ่ เลข 9 ก็ได้เนาะ
462
แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวๆ พลิกมาทางนี้เป็นเลขหยัง เลข 2 ก็เลข 6 น้องเกี่ยวจังซี้เนาะ บ่ 6 กับ 9 เนาะ บ่เลข 6 กับเลข 9 แล้วครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เด้บาดนี้ ตัวนี้เลขหยัง เลข 4 บ่ จังซี้บ่ เลข 4 บ่พี่น้องนี่จั่งซี้
พลิกเบิ่งมัน พลิกเบิ่ง
ฮะ เลข4หยังล่ะจั่งซี้ เห็นไหม
463
ฮะ
463นั่นเลข3มัน
นี่เขียนมาตัวนี้เป็นเลข3นี่
ตัวใดนี่เห็นบ่
ตัวข้างหลังนี่
เออ
เป็นเลข3แล้วเกี่ยวมานี่เด้ตอนสิมาสุดมันเป็นเลข3ก่อนนะ
บ่เลข1บ่ นี่เลข4เนาะ
อืม
เอาพี่น้องคันแปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด
สี่พลิก้ข้างเป็นสี่ไทยเด้อ
อ งวดนี้คือเบิ่งยากแท้พ่อใหญ่งวดนี้
เป็นสี่ไทย
ล่มบ่ล่มแรง 4 4หยังนี่เลขหยังนี่49เนาะ491 461 493บ่
อืม
463บ่
อืม
ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องก็ที่เหลือก็ให้พี่น้องแปลเอาเด้อครับเด้อ
พลิกไหมพลิกตัวนี้ไหม
นี่บ่
อืม พลิกตัวนั้นเป็นเลขไทยเป็นสี่ไทยนะ
อันนี้เป็นเลข4ว่าซั่นครับพี่น้องเอา
อืม นี่เด้อนี่ก็สี่ไทยเด้
คันแปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์บอกให้เด้อครับเด้อเบิ่งถือเอียงจั่งใด
อืม เอามันเอียงก็ถือเอาทีละเออ
นี่จั่งซี้จั่ง งวดนี้เบิ่งยากแท้พ่อใหญ่ เอาพี่น้องแปลเอาเด้อครับเด้อ
สี่ ตัวนี้เลขสี่คันแปลนี่ สี่ นี่หก นี่ นี่คันเพิ่นเอาหม้องนี้เป็น3 461 463 493
เนาะ เอาเขียนให้พี่น้อง
491
เขียนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแต่ว่า บ่ชัดปานใดเนาะเทียน
อืม ลมแห้งใส่
น้อยใหญ่บ่
เทียนเล่มน้อยบ่ได้ ลมแห้งหลาย
พี่น้องขอเอาเด้อครับเด้อขอเอากับพ่อใหญ่ครับผม ก็อธิษฐานเอาเนาะให้พ่อใหญ่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน วันจันทร์นี่วันที่7นี่เลขลาวให้เข้า3ตัวตรงๆโลด ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนำแหน่นะครับเด้อกดไลก์ก่ดแชร์ให้นำแหน่ครับ
สี หกหนึ่ง 463 491
เนาะ พี่น้องแปลได้ตัวใดก็
493
มาคอมเมนต์บอกแหน่นะครับเด้อ
โอ้เปลี่ยนอะไร
เพื่อพี่น้องเพิ่นแปลบ่เป็นเนาะผู้แปลบ่เป็นก็มีนะครับ
461
ไปแปลช่วยกันครับผม
491 493 463
นั่นล่ะ
มันนี่ยังเลขสองตัว
เพราะว่าสองตัวก็จั่ง
ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
ให้เพิ่นตัดเอา นี่นะครับเด้อนะครับเลขที่ผมแปลเนาะ461 491ครับแล้วก็493 463ครับ คันพี่น้องแปลได้ตัวใดแปลคือกันบ่คือกันจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อ เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมงวดวันที่7เนาะวันจันทร์ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ